ทุเรศ
โอ้โห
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 ตาต่อไป
ยอมตายดีกว่าเป็นอย่างนี้
ฉันได้กลายเป็น
ยอมตาย ยอมตาย
ทุกคน เกิดอะไรขึ้นหรอ
เฮ้ย เราเป็นคนซ่อนเหมือนเดิมอู้
โอ้โหอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยตอนนี้
อุ้ย
คนแอบเหมือนเดิม
หายแล้ว
รีบซ่อนนะครับ
เพิ่มเติมคือโอ้โห
อุ้ยอุ้ยอุ้ยใครอ่ะอุ้ยอุ้ย
อุ้ย อุ้ยใหญ่มากใหญ่มากอุ้ยมีตรงไหน
อุ้ย
อุ้ยใครอันใหญ่ขนาดนั้นน่ะตอหม้อเหรอ
ตรงไหนที่ อุ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย
ไม่เอานะ
อย่าเพิ่งสนใจต่อหม้อสนใจฉันก่อนสนใจฉันก่อน
ไม่อย่ามาโยกเลย
โอ๊ยฉันจะไปยังไงจะไปยังไง
เออ
ต้องมีหนทาง
ฉันไม่รู้ฉันไม่รู้
พร้อมแล้วนะครับผมพร้อมแล้วนะครับผมวอร์มรอแล้วครับ
เฮ้ย
มา
โอเค
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ใครเป็นคนหาผมกับแป้งไอ้ยผมกับปางใช่ไหม
ผมได้อยู่
ใช่แล้วครับผม
โอเค
โหพี่แป้ง
ฉันจะลองอยู่ตรงนี้ดูนะ
ใครมันใหญ่ยังกระช้าง
โอ้โหพี่แป้ง
สงสาร
ฉันจะลองอยู่ตรงนี้ดู
แป้งเป็นช้างเหรอ
ไหน ขออนุญาตซูมออกมาดูหน่อยเฮ้ยมันก็ได้อยู่
จุ๊บแจงเคยเป็นของพี่อยู่ก่อนตอนนั้น
มันก็ได้อยู่ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้สังเกตมากๆเข้าใจไหม
อืม
อืม
จุ๊บแจงเป็นยีราฟว่ะ
มาดูจุ๊บแจงดีกว่า
อยู่ไหนกัน
เป็นยีราฟ
จุ๊บแจงเฮ้ยจุ๊บแจงยังเข้าธีมอยู่นะ
ใช
แต่พี่ว่ามันต้องสูงกว่านี้อีกหรือเปล่า
่
มันไม่น่าอยู่กับพื้น ส่วนพี่ไม้
ตอนนี้
ก็เป็นของเบสิกน
เนียนอ่ะ
ปาง
ะ
ไม่พี่ไม่ใช่ก้อนเล็กๆขนาดนั้นไม่ใช่
อะไร เอ้
แหมไปจิ้มก้อนเล็กขนาดนั้นไม่ได้
ย
นี่ไปดูดีกว่าปางเป็นอะไรน
เอ้ ย
เฮ้ยอีวา
ะเอาปางเป็นคนหา
ปางเป็นคนหา
ใช้ได้นะ
ของผมใช้ได้อะ
ส่วนพี่กิตก็
ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
พี่กิตเหมือนหลุด map มาจาก map ที่แล้ว
ไอ้ปัง
ไม่ใช่
คุณใบ้อ่ะ
อะไรพี่
เรามาดูทางฝั่งของคนหากันบ้างว่าเขาจะสามารถเจอสิ่งของสิ่งนี้หรือเปล่า
เฮ้ย
มาดูกันดีกว่า
เฮ้ยพวกเรารอดกันได้ไงวะพวกเราแบบไม่ค่อยเนียนนะ
เขาเริ่มเดินจากซอยแรก เริ่มยิงทีละนิดทีละหน่อยลองสังเกตดีๆมันมีของบางอย่างที่มันแบบไม่เข้าพวกปางคิดสภาพดิ
เออ
มันมีอะไรที่มันไม่เข้ายุคเข้าสมัย
เวนิสใช่ไหม เรือเวนิสอะแบบปางอะ
เรือ
มันมีเรืออยู่มีเรืออยู่
ไม่เรือเวนิสมันหลุดโผล่ออกมาเมื่อกี้มี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ความผิดพลาด
หายละชิบหายละ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเปลี่ยนร่างเปลี่ยนร่างเปลี่ยนร่าง
มันจะเป็นร่างมันจะเป็นร่าง
เฮ้ยจะ2 นาทีแล้วพระเจ้าช่วยเราต้องรีบกลับไปที่เดิม
อยู่ไหนกัน
จังหวะนี้
โอ้ได้ขอให้ได้ดี
เอาละครับผม คุณจะได้ของดีหรือไม่ติดตามชมตอนต่อไ
โอ้โห
เฮ้ยทำไมรู้สึกเหมือนการ
ป
พอได้อยู่
เปลี่ยนร่างอยู่แถวนี้
พอได้อยู่
ยึบ
ไอ้เบลเริ่มนี่คืออันนิดเดียวแง่เลยผมว่า
ไม่มันเริ่มจริงมันเริ่มจริงฮึบโอ้ เฮ้ยจะ
เอ้า
เอาละ
เดี๋ยว
เฮ้ย
ยังไงสิ
ฉันว่ามันน่าจะได้อยู่เนอะ
เฮ้ยหาไม่เจออะหาไม่เจอเลยอะอยู่ไหนกัน
นั่นดิ ทำไมเหมือนเรา
มันก็มีความมืดครึ้มที่ซ่อนอยู่ส่วนจุ๊บแจงก็
รอดได้ไง
<laughs> มันไม่ใช่ มันบอกคือ ไม่น่ามีสิ่งมีชีวิตแบบนี้อยู่ในที่แห่งนี้
แป้ง ไม่น่ามีอยู่ตรงนี้เลยตัวเองเนี่ย
ฉัน
โอเค
ถูกต้องฮะว่าไง
ผมว่าผมเจอแล้ว
เจอเหรอพี่ว่า
นะเหรอ
ก็เนียน
เป็นไรพี่เป็นไรเป็นไร
เนียนตรงไหน
เป็นอันที่แกยิงตอนแรกอะแก
มันเป็น
แต่ยิงอ่ะแล้วแกเดินถอยเฉยเลย
ยิงไม่ตายอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
จุดแกเป็นระเบียงตากผ้า
เหมือนรั้ว
เฮ้ย เฮ้ยแล้วแป้ง
เฮ้ย
อ่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยแล้วแป้งกลมกลืนมาก
ไม่ถอย
เฮ้ยเฮ้ยมัน
อ่ะ
แป้งกลืน
พี่
แน่นอนอยู่
ไปไหม
อยู่ไหนอะ
แล้วคุณรู้ซะมากว่าใครเป็นใครฉันกลมกลืนอยู่แล้วนะ
โอ้โหอีวา
เฮ้ยของผมก็กลมกลืนเหมือนกัน
กลืนนะเนี่ย
พี่โม่พี่โม่พี่โม่เดินไปทาง
คุณกลืนนะ
ว่า
ขวาดิพี่โม่ เดินไปทางขวามือดิ พี่โม่จะเจอกับของแปลกๆบางอย่าง
ทำไม
เฮ้ยใช่เหรอพี่
ไหน
เออเดินไปเลยเดินไปเลย
เฮ้ยคุณโอนเหรอคุณโอนเหรอ
หาไม่เจออะ
โอน ถ่าย
เฮ้ยแต่พี่กิตเนียนอยู่พี่กิตเข้าพวก
เออตะกิดแบบเนียนมากอ่ะ
เฮ้ยอย่างเข้าอ่ะ
อยู่
พี่โมคุณ
สุดยอดครับ
ไหน
ไม่เห็นได้ยังไงเนี่ยโอ้โหไม่เห็นได้ยังไ
ผม
เออตะ
โอ้
ง
กิดแม่งลงล็อก
ยไม่น่าเชื่อไม่น่าเชื่อ
ไหนเรา
พี่โมยังคง
โคตรจะไม่เข้าพวกเลยไม่เนียนเลยนั่นน่ะ
ซุกซุนอยู่ที่เดิมนะครับ เขาพยายามยิงทั้งรถ
แต่ของแป้ง แต่ของแป้งนี่
ทั้งทุกอย่างเลย
เอ้า
เอาแป้งตะกิดเนี่ยคือแบบ
คุณเห็นได้ไงพี่โม
สุดๆอ่ะ
ผมมั่วผมสาดมั่ว
ไม่เจอเลย
เอาล่ะ
เรียบร้อย
เหลือแค่พี่กิตคนเดียวและพี่กิตเป็นฝ่ายชนะ
โคตรเนียน
ขอดูหน่อยพี่กิต
No โอ้ตะกิดเป็นนาฬิกาอะไรเนี่ยผมเป็นอะไรเนี่ย
ต่อไปฉันยังคงเป็น
โอ้โห
โอ้โห
prop อยู่นี่แล้วนี่คือเนี่ย
ฉันเป็นคนหา
มันได้เหรอวะ
ถ้าดูจากสภาพของของฉันแล้วมันเหมือนกับเป็น
มาแล้ว
แป้ง
คิดว่าเป็น
พี่เนียนสุด
อะไรวะเนี่ย
อะไรจุ๊บแจง
บอกเลย
อืแต่ว่ามันต้องเป็นใหญ่
พี่สุดจะเนียน
ใจใหญ่
ของฉันมีความเรียวยาวบอกแค่นี้
ของฉันก็ไม่เป็นความอ้วนกลม
โอ้โหเดี๋ยวนะคือแป้งเนียนผมว่าแป้งเนียน
แน่นอนของพี่ไม้ก็มี
ของ
อ้วนกลม
ตามฉากทั่วไป
ๆอื
อืม
ม
ปกติทั่วไปส่วนของ
อ๋อ
น้องปรางนะคะ
อ๋อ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 
มันมีเปิดไฟ
ปางเนี่ย ปางเนี่ยเนียนสุดแล้วเนียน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 ที่สุดแล้ว
ฟัง
ไอ้ปาเป็นไรอ่ะ
คำใบ้ของปรางคือ2ชั้น
มีสองชั้นด้วยเหรอ
อืมมีไฟไหม
ใหญ่อะพี่ใหญ่มากอะสองชั้นเลยอะ
สองชั้น
เออเบิ่มเบิ่มเลยนะ
เฮ้ยเหลือคนสุดท้ายเรายังไม่ได้ไปดูใครเนี่ยมันต้องมี
เบิ่มลือ
ผม
อีกหนึ่งคนนี่เฮ้ยไอ้พี่
เออดูของพี่โม่ก่อนพี่โม่ก่อน
ชาโม่ไงชาโม่ไง
เราไปดูของพี่โม่ดีกว่าครับ
นี่รีบมาดูเร็วรีบมาดูเร็วรีบมาดูเร็ว
จะเปลี่ยนแล้วใช่ไหม
กล้องของพี่โม่ถูก
เร็ว
โอ้
จับภาพ
เร็ว
โห
ไว้อ๋อเนียนอยู
โอ้ เนียนเนียนเนียน
่
จริงๆไม่เนียนนะ
เนียนกิฟเลย
ขอตั้งชื่อของ
แต่แบบ แอบ
ไม่เนียน
ของพี่โม่
ไม่เนียน
ไม่เนียน
ว่าซุกซ่อนตามซอกหลืบ
หายละ
พี่โม่
แย่แล้ว
หนีเร็วพี่โม่หนี
วู้ฮู
เอาแล้ว
้
เวลา
ชาโม่
เรียบร้อย
นาทีมาถึงพวกเรากำลังจะเปลี่ยนร่างเป็นของใหญ่หรือเล็กขึ้นอยู่กับชะตากรรมและบุญบาปที่เคยทำ
ของง่ายๆ ของง่ายๆนะครับ
อึ๊บฉันได้เป็น
อืม
โอ้โห ขอโทษนะทุกคน
อะไรอ่ะ
ตืด ตืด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 
เอาจริงแป้งก็อยู่ที่เดิมกันนั่นแหละ
อะไรอะ
ตืดตืดตืดโหแต่มันไม่
มันเป็นอะไรอะอยากรู้อ่ะ
อะไรนะ
โอ้
ควรเกิดขึ้นน่ะ
เออไม่มัน
มันไม่ควรเกิดขึ้น
ไม่ได้จริงว่ะ
เฮ้ยแต่ว่า ปลางมันรอดได้ไงวะ
แต่ถ้าไม่สังเกตดีๆก็จะไม่เห็นเข้าใจปะ
แป้ง แป้งทะลุเลยนะ
ปลางมันรอดได้ไงวะ
ทะลุเลยนะ
ไหนวะ
แป้งดูไงเป็นผมเช็ดเท้า
พี่กิตเร็ว เราเจอแค่ตัวเดียว
นู่นเลยพี่แป้ง
เขาตายเหรอ
เอง
นู่นเลยนู่นเลยสูงสูงนู่นเลยนู่นเลย
อะไรอ่ะ อ๋อ ไอ้ปังไม่ใช่พรมเช็ดเท้าไอ้ปังเป็นอะไรเนี่ย
ไอ้ปางแค่เนียนเฉย
เป็นเหลือบไม้
มันเป็นแผ่นไม้มันเป็น
อะไรวะเนี่ย
เอาแล้วตอนนี้ทุกคน
แผ่น
เขาสารแล้ว
กำลังหาอย่างขมักเขม้นตัวฉันยังคงรอดอยู่ ส่วนจุ๊บแจงกับพี่กิตไปอยู่ทางฝั่งคนละทางกับที่
ไหนวะ
prop อยู่เลยนะครับและ3 2 1 Let's go
โอ้ โอ้โหไหนคุณเป็นอะไรกันอะ
โอ้โหรอดได้ไงครับเนี่ยรอดได้ไงครับเนี่
อะไรวะเนี่ย
โอ้โหของอย่างเล็กอะใครจะไปรู้เรส
ย
โอ้โห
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 ตาต่อไป
มา
ยอมตายดีกว่าเป็นอย่างนี้
ฉันได้กลายเป็น
กูยอมตาย กูยอมตาย
ทุกคน เกิดอะไรขึ้นหรอ
กูยอมตายตรงนี้แหละ
อยากรู้
ทำไงอะ ทำไง
กูยอมตาย
พี่ไม้ ทำไมมีของแบบนั้นอยู่ในที่แบบนี้ด้วย
อะไร กูยอมตาย กูสตาร์ฟก็ได้แหละ
อยากรู้แล้วว่า
มันทุเรศมากอะปังมันทุเรศมากอย่าไปรู้เลย
ไม้เป็นอะไรอ่ะ
เดี๋ยวหนูจะออกไปตามหานะพี่
อีวา
พี่ไม้เอ้ย
มันมีของแบบนี้ด้วยเหรอ
คุณไม่ควรกระโดดคุณควรจะอยู่เฉยๆคุณควรจะอยู่ปกติสุข
เอ้ยเอ้ยทำไมได้ทำไมได้ไงวะ
เออไงล่ะ
คุณ โดดทำไมคุณลอยฟ้าพี่ไม้
กูเทพปะล่ะ ผมแป้ง
เดี๋ยวหาแป๊บ
ผิวแจ๋วมาก
คุณลอยฟ้าทำไมดูจุ๊บแจงซะก่อนจุ๊บแจงก็ลอยเหมือนกัน
ผิวแจ๋วจัดโลก ตรงไหน
เดี๋ยวหาแป๊บนึง
โอ้โหจุบี้
มันลอยได้แค่นี้อะมันหนักอะ
นะทุกคน
จุบี้เนียนมากอันเนี้ย
ตอนนี้น้องปางเริ่มตามหาแล้วครับผมน้องปางจะสังเกตเห็นหรือเปล่า
เห็น
ให้เขาได้ไปสบายเถอะ
เนียนปะรอด้วย
จุ๊บแจงได้ตายไปจากเราแล้ว
ต้องถามปาว่าเนียน
ทุเรศ
ปะ
มันอยู่ในที่ที่ค่อนข้างมุมลืมนะครับผม
อะ
ขำอ่ะ
ส่วนพี่กิตซ้ำซ้อนมาก
เอ้ยแป้งยา
บางยาบางยา
พี่กิตคุณซ้ำซ้อนอะแต่พี่ไม้ก็ยัง โอเคอยู่ถือว่ายังเนียน เหมือนเป็นแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรมีความ ผสมผสานอย่างลงตัว
พี่แจงขำค้างเหรอ
โอเอ็กไงโอเอ็กไง
ไม่ฉันขำคนอื่นแกต้องดูคนอื่นด้วยทุเรศ
นี่แหละ คือความถูกต้อง
พี่ไม้เป็นมิติใหม่แห่ง
อะ
OX
ตกลงไม้เป็นอะไรอ่ะ
ส่วนพี่กิต มิติใหม่แห่งความซ้ำซ้อน
จำตัว
ต้องเปลี่ยนแล้วต้องเปลี่ยนแล้วต้องเปลี่ยนแล้ว
เฮ้ยเวลาใกล้ถึง2นาทีแล้วครับเหลือแค่ 5วินาทีเท่านั้น
แป้งกำลังจะกลายเป็นเสาไฟฟ้าแล้ว ชิบหายละชิบหายละ
เราผู้ค้นหาเขาได้กลับมาทางนี้อีกครั้งหนึ่งพวกเรากำลังจะเปลี่ยนร่างและจะเนียนหรือไม่ บุญบาปของเราจะเป็นยังไง
ดูก่อน
เฮ้ยของหนูเฉยๆของหนูเฉยๆ
โอ้โหแป้ง
ไอ้มันยาว มันยังขยับไม่ได้มันยังขยับไม่ได้เราต้องอยู่ที่เดิมก่อนเราอยู่ที่เดิมก่อนสงบสติอารมณ์
ยาวมาก
ไม่ใช่ไม่ใช่อยู่ไหนนี้
แม่พี่ไม้คุณก็ไม่เนียนเหมือนกันแต่คุณยังโอเคที่คุณยังฝังอยู่พี่ชาโม่กับปางนะครับเดินไปแถวแถวฝั่งต้นซอยกำลังตามหาเหล่า
พี่กิตขยับได้พี่กิต
prop แต่ว่าพวกเขาไปผิดทาง <laughs>
<laughs> สักครู่ครับ
เฮ้ยขออนุญาตไปดูพี่กิตหน่อยดิพี่กิตเป็นไงบ้างอะ
พี่กิตเพิ่งขยับเมื่อกี้เอง
อ๋อเอ้ยพี่กิตก็ยังโอเคนะยังอยู่เข้าสมัยอยู่
เออ เฮ้ยตะกิดเข้ายุคว่ะ
คือคนที่รอดแบบชัวร์ๆเลยนะพี่ไม้เนี่ยชัวร์
ใช่ใช่ใช่ พี่ไม้ชัวร์
ชัวร์มาก
ส่วนฉันเนี่ยก้ำกึ่ง
<laughs>
ตอน
มันต้องมีอะไรแปลกๆแถวนี้นะ
ผมบอกเลย ผมไม่เนียนเลย
แปลกแปลกมากอ่ะคือ
คือแป้ง
ไม่น่า
ใช่มี
ถ้าเจอแล้วรู้เลยอ่ะ
ขยายร่างอ่ะ
ของแปลกๆแต่ต้องหาให้ดีๆก่อนอ่ะ
คือแป้งขยายร่าง
ขอใบ้แล้วกันขอใบ้ของฉันเป็นแบบแนวกึ่งๆธรรมชาติอ่ะ
โอเค
ของพี่ พี่ให้สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยม
อ่า
ของผมก็กึ่งๆธรรมชาติเหมือนกัน
<laughs> ไม่ธรรมชาตินะพี่ไหม
กึ่งธรรมชาติเดี๋ยวนะ
ไหน
พี่ไหมคือหลุดโลกไปแล้วพี่โมเดินตามหาครับเดินตามหาแม้กระทั่งเขากระโดดตอนนี้ถึงเวลาแห่งการฟรีสไตล์เขาสามารถยิงได้โดยที่เลือดไม่ลดเขาจะยิงหรือไม่เขายิงต่อไปเฮ้ยเฮ้ยไอ้ปังไอ้ปังอุ้ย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 เสียวมากหวาดเสียวหวาดเสียวอีก 3
อุ้ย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  อุ้ย ไอ้ปัง จะเห็นไหมจะเห็นไหม
2 1ว้าว
ว้า
โอ้โห
อะไรบ้างอ่ะ
อะไรเนี่ย
เย้สวัสดีพี่โมสวัสด
โอ้หาไม่เจอ
ี